สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับซออู้ง้องแง้งก็มีเว็บไซต์แล้วนะครับ เว็บนี้ site.google.com/view/ซออู้ เป็นเว็บของผมเองนะครับ สามารถเข้ามาดูเนื้อหาในเว็บนี้ได้เนาะ ก็ตรงนี้ผมในเว็บผมก็จะทยอยอัพเนื้อหาสนุกสนุกให้อ่านกันทุกวันนะครับ วันไหนไม่ได้อัพก็แปลว่าขี้เกียจเนาะ <laughs> ก็ผมจะไม่ได้เน้นสอนอะไรเกี่ยวกับสูตรอะไรในเว็บนี้เนาะเพราะว่ามีคนทำเยอะแยะแล้ว ไอ้พวกสูตรพวกอะไรพวกนี้สามารถไปหาดูได้ตาม YouTube ตามอะไรพวกนี้มีคนสอนเยอะแยะตำราก็มีเขียนเยอะ ผมจะเน้นสอนในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่สอนแล้วกันเนาะ หาบทความสนุกสนุกอะไรมาเขียนลงไปในเว็บ หาเหตุผล ใน การเดินแต่ละก้าวที่เป็นแต้มที่น่าสนใจ ตอบคำถาม แฟนเพจแต่ละคนนะครับที่ทักเข้ามาถามก็จะรวบรวมเนื้อหาสาระสนุกสนุกเอาไว้ในเว็บนี้เนาะก็เข้ามาเล่นกันได้ ผมอัพ ทุกวันนะครับ ก็ลองเข้ามาเล่นตรงนี้กันทุกวัน ผมก็จะเขียนบทความอะไรต่างๆไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ต้องขอบคุณทาง Google นะครับ Google เขาให้สร้างเว็บไซต์ฟรี ใครอยากสร้างเว็บไซต์เข้าไปได้ใน Google Site ไม่เสียเงินสักบาทนะครับ สร้างเว็บไซต์ผ่าน Google สร้างฟรี ไม่ต้องเขียนโค้ดไม่ต้องอะไรด้วย ลากวางลากวางอย่างเดียวสร้างง่ายมากนะครับ เว็บนี้ แต่ว่ามันจะในเว็บไซต์มันจะติดคำว่า Google ถ้าเราไม่อยากให้คำว่า Google อยู่ในเว็บไซต์ของเรา เราก็ต้องซื้อโดเมนนะครับ ค่าซื้อโดเมนจะประมาณปีละ 400 กว่าบาท มันก็จะตัดคำว่า Google ออก เราก็จะสร้างเว็บไซต์ด้วยชื่อของเราได้ แต่ถ้าเราไม่อยากเสียเงินก็จะมีคำว่า Google คำว่าไซต์อะไรพวกนี้ มาแทรก เราจะสร้างชื่อเว็บได้ก็แค่ข้างหลังคำว่า view นะครับ อันนี้คือของฟรีไม่เสียเงิน แต่ถ้ายอมจ่ายปีละ 400 ก็จะได้โดเมนเป็นเว็บไซต์ของเราเองไม่ต้องมีคำว่า Google ใครอยากสร้างเว็บก็เข้า Google Site นะครับ แล้วก็สร้างเว็บกันสนุกสนุกสร้างฟรี วันนี้ก็เท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นี้ส่งเข้าไปในช่องคอมเมนต์ YouTube ด้านล่างแล้วกันเนาะ จะได้คลิกเข้ามา จะได้ไม่ต้องพิมพ์เอง ไม่งั้นพิมพ์ยากยาว เดี๋ยวกดลิงก์ที่คอมเมนต์ใน YouTube ได้เลยนะครับ ผมแปะลิงก์เอาไว้เรียบร้อยแล้ว